สบายดี สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูแซบๆนำกันเนาะ เมนู เอ่อ หมูป่าเนาะ ซื้อมาจากตลาดห้วยเดื่อมื้อวานนี้เนาะ นี่ โอ้เอ้ย มีน้ำ <laughs> น้ำออก ซื้อมาร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทเนาะ ว่าสิกินอันฝีมือพ่อใหญ่เฮ็ดว่าซั้น บ่ได้กินซ้ำ บ่ได้กินจ้อยเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในห้องคือเก่าเนาะ สาวมินตาก็มาเฮ็ดจัดการเลยเนาะ เมื่อกี้ลูกค้ามาเนาะ ลูกค้ามาใช้เสียง ซื้อมาร้อยห้าสิบบาทได้แค่นี้เนาะ เราก็มาซอยบัดนี้ หมูป่า ถ้าว่าอยู่ทางบ้านของมินตานะ ได้กินหมูป่าแท้ๆของแท้เลยเนาะ อันนี้เป็นหมูฟาร์มที่เขาเจ้าเลี้ยงเอาเนาะ หนังหยาบหยาบพี่น้อง ซอยบ่เป็นคือเพิ่นดอก เราบ่แม่นมืออาชีพเนาะ <laughs> ซอยจั่งใดก็กินได้คือเก่าเนาะ เราบ่แม่นมืออาชีพซอย เราซอยบ่เป็นคือเพิ่น เพิ่นซอยขายงามงามเพิ่นเฮ็ดมาเนาะ หนังหยาบคักเลยแหละอันนี้ ต้องได้ซอยตอนน้อยน้อยเนาะ ถ้าสิซอยตอนใหญ่ก็ย้านยำบ่ได้ หยาบหยาบหนัง ต้องซอยบางบางตอนน้อยน้อย เพราะว่ามัน มันจะมีหนังหลายกว่า กว่าหมู่เนาะ หนังหนาหนา พ่อใหญ่มักหนังแบบหนาหนาแบบจั่งซี้ว่าเพิ่นว่า คงสิถูกใจเพิ่น เพิ่นสมเพิ่นอยากแรงแหม <laughs> หนังหนาคักเลย ถ้าเราเอาไปย่างก็ยำปู๊ดปู๊ดปู๊ดแซ่บเลยแหล้ว ซอยแล้วแล้ว อันนี้มาตำเครื่อง
สวัสดีครับพ่อใหญ่สำริดสวัสดีครับ
อืม
อ่ะ มาแล้ว
มาลุยบัดนี้ลูกค้าก็เมื่อแล้วเครื่องก็ตำแล้วแล้วนี่เครื่องตำเสริมเนาะ
มาเนี่ย เอา อ่ะตำใส่เครื่องปุ้ย
อันนี้เครื่องตำเสริม
ของแสบของแสบ
อันนี้เครื่องพริกแกงพริกผัดเผ็ด
อ่ะพริกพริกแกง พริกแกงที่เขาให้มานะครับ
แม่น
ลุยไปเลยเอาตามเฮาคิดว่ามีมีเท่าใดใส่เท่านั้น
แม่น มีเท่าใดใส่เท่านั้น
<laughs> มีเท่าใดใส่เท่านั้น เอาทำกันเนี่ยเอา
นี่
หมูใส่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครัวครัวคนกันเข้ากันเข้ากันแล้ว
หมู อืม เบิ่งเครื่องเบิ่งก็หลายพี่น้องมินตาตำมา
ป๊าด
หมูก็อันมีขนหลายหลาย มีขนหลายจั่งแซ่บบ่
คนไหล คนไหลแล้วมันค่อยแซ่บ
โอ้
<laughs> คนไหลค่อยแซ่บอ่ะ
อืมนี่
ถ้าย้อนแสงเนี่ยจังไหม
แม่นย้อนแสงหน้าดำมาเลย
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งนะครับผม จัดการกับลูกค้าไปเรียบร้อย
หนังหนาหนา ถึกปากพ่อใหญ่เลยมื้อนี้
อุ้ยนี่ละของยำปุดปุดนี่ละมองมันคักนะ
อืม ย่างไปตั้งบักหลายๆรอบเนาะ
<laughs> นะแกที่ย่นใครได้
อืมแต่ว่ามันขนหลายเพราะว่าเขาเฮ็ดบ่เป็นถ้าแม่นถ้าแม่นมินตาเฮ็ดน่ะมันบ่มีขนหลายแบบนี้เดะ
มันขนเลิกดีเบิ่งเบิ่งมันปักเขาเลิกเลิก
อืม แม่นขนเลิกเพราะว่าเขาบ่สร้างเฮ็ดข้อยเคยเฮ็ดอยู่อันนี้น่ะ
เขาเขาเฮ็ดแบบใดเอาน้ำห้อนลวกปะ
อันนี้น้ำร้อนลวกลางเทื่อมันอ่า เขาเฮ็ดบ่ถูกบ่ถูกจังหวะมันนะ
ไม่อันนี้เขาจะเอาไฟแก๊สมันเห็นว่าแก๊สฟูเอาแก๊สเป่าเลยขนหลอนเลย
เออเขาเฮ็ดแบบนั้นมันก็
เออ
ขนมันก็ขาดมันก็ฝังในหนังตัว
เนี่ย ขนฝังในอันนี้บ่เป็นขนหลก
เออ เออ ถ้าแม่นข้อยเฮ็ดมินตาสูตรมินตาเฮ็ดเนาะมินตาจะเอาน้ำร้อนลวกลวกเราก็ขูดๆเราก็ดึงดึงออกโอ๊ยสุดยอดเลยเว้ามาน่ะ
เอาน้ำร้อนลวกบ่ โอ้ยนั่นละคักเลย เดี๋ยวเราไปเลี้ยงหมูป่า
<laughs> ไปเลี้ยงหมูป่า <laughs>
ไปซื้อที่อยู่ในป่าเอาเลี้ยงหมูป่า
อืม
เลี้ยงกินเองเนาะ
ถ้ามินตาเฮ็ดโอ๊ยมันบ่แม่นจั่งซี้แล้ว
โอ้ยกันยังสันก็แซ่บปันยังแล้ว
อืมเสียดายเนาะอันนี้มันหนังอันขนหลายโพดเอ้อขนหลายก็แซ่บอยู่ดอก
แซ่บคือเขาแห้งคนหลายแห้งแซ่บเนาะแม่นบ่พี่น้องแล้วผมมักคนเด้
แม่น มักขนบ่
<laughs>
โอ๊ย มักขนบ่ติ
มัก
อืม อันนี้เครื่องที่มินตาตำเมื่อกี้เมื่อกี้อันใส่อัน ผงชูรสใช้อันเอ่อเกลือได้หน่อยหนึ่งบัดนี้ก็เพิ่ม
เออใส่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 รวดมันแซ่บ
แซ่บอยู่แล้วเมื่อกี้ใส่หลายแล้ว
ใส่อ่า ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเด้อ
อืม
ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่ตอนนี้แล้วเนาะ
ใส่เลย
ใส่อุดรนี่ก็ได้ดอก
โอ้ยใส่บานเฮาซะซะนะ
<laughs>
<laughs> โอ้ไม่ได้กินข้าวแซ่บครับเมื่อนี้ข้าวเช้าเที่ยงแลงข้าวเช้าเที่ยงแลง
พอละ สั่นเลยเด้ อืมสั่นเลยเด้มื้อนี้
พอดีมินตาห่าง ห่างไงแล้วตั้งตั้งเข้าแล้วว่าจะอันพอดีลูกค้ามาพอดีนะ
พอดีลูกค้ามาลูกค้ากลับไปเราก็ลุย
ผมก็ สั่งไอ้ข้าวโค้งไว้ข้าวข้าวไว้ให้เพื่อน พอดีเพื่อนมากกับจวดเลยนะครับเรียบร้อยไปแล้ว
อืม
มินตาหนาแดงแล้วนี่นี่ ก่อนกินข้าววันนี้รับทรัพย์ด้วยเนาะ
<laughs> นางหิวเลยบ่
หน้าหน้าแดงเพิ่นว่า
โอ้ยอดบ่ได้แล้วขอชิมตอนนึง <laughs> สุกแล้ว
ไม่มันสุกบ่ล่ะ อ๋อสุกบ่
อ่าขอชิมให้เบิ่ง
อ๋อมันสุกนี่เด้อ
โอ้ยบางอย่างก็ยังกินดิบได้เนาะ
บ่
อืม
ไม่แนวบางอย่างกินดิบแซ่บบางอย่างกินกินดิบบ่ได้
ตาโถแซ่บ
ฮะไว้ชิมดู
<laughs>
เอามาชิมจากตอนเด้อ
ๆนั่น ไปว่าแล้ว
โอ้ยเป็นหนังหนังนุ่มๆ
หนังนุ่มๆหนังนุ่มๆแซ่บเลยแซ่บแล้ว
อืม จักนุ่มเนาะ อืม อืมยำปุด ปุดปุด
ถ้าเอาเครื่องอันนี้มาใส่ไปนี่
เอาเครื่องเครื่องผักเครื่องแกงโอ้ยเนี่ยได้เอาเอาเครื่องแกงเครื่องเครื่องนี่ก่อน
แม่นเอาอันนี้ใส่ก่อน
ต้มหนใส่ก่อน
อันนี้บ่ทันใส่เทื่อ
อืม
ผัดกะเพรา
ใบใบกะเพราไว้ใส่ที่หลัง
แม่น
เอา หอม
ใบมะกรูด
เอานั่นฉีกฉีกเลยเลยใบกรูดฉีกเลย ใบมะกรูดฉีกใส่ ใบกะเพราใส่หลังสุด
ที่แรกว่าอยากกินฝีมือพ่อใหญ่เฮ็ดว่าซั่นเดะเอาไปมามี
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
มีตาอาจารย์เฮ็ด แซ่บคือเก่านี่สงสัยพ่อใหญ่ติดฝีมือสาวลาว
<laughs> ติดใจสาวลาว
อืม
ก็ได้ได้ชิมฝีมือสาวลาวแล้วก็เออลืมไม่ลง
อืม
เมื่อในมุมกว้างอยู่แบบนี้นะครับผม
แม่น
เอาเอาอย่างที่ละเนาะต้องค่อยได้ยินกัน
เอ้ามื้อนี้ ใส่น้ำบ่เนี่ย
ใส่น้ำน้ำออกนิดนึง
น้ำน้ำน้ำเปล่า
ตามน้ำเปล่าก็ใส่เข้าไปเพราะมันได้สดน้ำได้ไหมกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ กินข้าวฮ้อนๆ
โอ้ย บ่ได้บ่จามเป็นปอบเด้
ไม่ มันไป
อืม
ชิมอีกกันตอนกันนะ
กินอีกกินอีก
มาชิมมันฮ้อนนี่ละ อืม
แซ่บบ่
โอ้น้ำล้างครกป่ะ
อืม แม่น้ำลองคุก
ใส่น้ำล้างครกเข้าไป
อืม
จวด อือหือ
พอบ่
ปวดบบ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 าดนี้ก็อัน
พอบ่ เอาอีกหน่อยนึงบ่
เอาอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง โอ้ยคักเลย
คักอยู่ดอก
ของมักนี่ละ
มื้อนี้รอบนี้บ่ผิดหวังพี่น้องหนัง
ไม่ผิดหวังไม่หิว
หนังหนาหนา
บ่ บ่หิวเนาะ
บ่คิวอีก
วันนี้บ่หิวงวดก่อนนี่โอ้หิว
อ่ะ รอติดตาม
รอนิดนึง น้ำฟดก็ใส่ผักกะเพราเข้าไปกิน ได้
แม่น เป้าเป็นตาแซ่บคัก ก็คงได้แล้วล่ะ
อืม
เฮาใส่ผักอันนี้ ผัดกะเพรา
ใส่กะเพราลงไป
แม่น
เพิ่มความหอมเข้าไปอีก
แม่น
อืมกดเบะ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 เลย
บ่ใส่หลายผัดกะเพรานะ
เอาซ้ำเนี่ยพ่อเป็นยา
พอมีกลิ่นเนาะ
อืม มันมีกระชายนะครับ นี่มีกระชายก็ใส่ไม่หมดเนี่ย
อืม มันได้หลาย
ทั้งกระชายทั้งอ่า อ่า
หนังหนังคักคักรอบนี้แต่ว่าเสียดายมันขน
โอ้ย กระช่างมันมันมันบ่ได้ไปนั่นมันดอกกินยำยำแล้วก็เอาเลย
อืม แม่นอ้าวปิดแก๊สบัดนี้
ป๊าดคักพี่น้องเอา
ฝีมือ
เมียของแซ่บ
พ่อใหญ่ติดฝีมือสาวลาวว่าซั่น
ติดใจติดใจ ชอบไอ้หมองมันยำปุดๆเนี่ยครับ
บ่
หมูปลาเพราะมันมันจะมีความแซ่บพิเศษในเนื้อของเขาตัว
แม่นเขาว่าหมูป่าของแท้ว่าเด้เพิ่นว่า
แท้อยู่ไปว่าแท้
เพิ่นว่าแท้รอบนี้อะ
แท้
เพราะว่า
หมูป่าหมูป่าแต่เป็นฟาร์มนั่นแหละแต่ไม่ไม่ใช่หมูป่าไอ้หาได้ธรรมชาติ
อืม อืม สุกแล้วพี่น้อง
<laughs> หอมห่วยห่วยเอาเอาอีกจะค่ำกันนะ
<laughs>
บ่แล้ว อดบ่ไหว
อะ
นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาวรักต่างวัยเป็นกำลังใจให้สาวมินตาเด้อกับพ่อใหญ่สำลีเด้อ
แซ่บๆน้ำกันครับปูกับหลานหน่อยเด้อ
แม่นอะ แม่นเอาไว้ส่ำนี้ไปแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย